รู้หรือไม่ ถ้าคุณเล่น R0BLOX Jailbreak ไปเรื่อยๆ จู่ๆ ค่าหัวคุณเกิน สามพันห้าร้อย แล้วถ้าหากคุณโดนจับ คุณจะถูกส่งมายังคุกพิเศษ ที่เพิ่งอัปเดตใหม่มาแทนเกาะคุกที่อยู่ใกล้ๆกับสนามบิน ที่ได้หายสาบสูญไปแล้ว แต่ตัวเกาะจะยังไม่หายไป อย่างที่เห็น เขาได้เอาพื้นหญ้ามาทับไว้ตรงโขดหินที่เรียงรายเป็นทรงกลม แล้วคุกใหม่นี้สำหรับใครที่อยากดูวิธีออกให้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะผมจะสอนทริคในการหลบหนีออกจากคุกให้ได้ไวที่สุด โดยพอคุณออกจากคุกแล้วใช่ไหม ให้คุณหยิบอาวุธปืน และโดนัทจาก เอ็น พี ซี จากตำรวจที่กำลังหลับอยู่ จากนั้นให้คุณลงลิฟต์มาชั้นหนึ่งและใช้สเต็ป obby ตามผมมาได้เลยครับ พอคุณออกมาจากกับดักแล้วมันจะมีทางเชื่อมไปยังคุกธรรมดาเลยนะ แต่ก็ยังไม่พ้นนะ พอคุณหยิบโดนัทจากตำรวจแล้วใช่ไหม ให้คุณเอาโดนัทไปแลกกับนักโทษที่ถูกขังลืมคนหนึ่ง เพื่อให้เขาเอาอุปกรณ์ที่ใช้ในการหลบหนีขึ้นมา แล้วอย่างที่คิดเขาได้ให้ ซี โฟ กับเรา แล้วเราก็ไปที่กำแพงที่มีสัญลักษณ์ที่เอาระเบิดแปะอยู่ได้ ซึ่งมันจะอยู่ที่สนามบอลแหละ ให้คุณติด ซี โฟ แล้วก็บึ้ม แล้วก็ระวังหินมันกระเด็นใส่ด้วยนะ เพราะสิ่งนี้แหละมันทำให้คุณออกจากกำแพงได้ช้า แล้วคุณก็เป็นอิสระ หลังจากนี้เข้าไปปล้นกันต่อได้เลยนะ